ประวัตินะครับการทำงานเคยเป็นชุดมวลชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรห้วยทับทันนะครับ แล้วก็ล่าสุดก็ได้รับ รางวัลดีเด่นครูตำรวจแดนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับปี 65 ปรบไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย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 อยู่ข้างพี่ ปรบไปฝั่งซ้าย ย้ายไปฝั่งขวา นักเรียนรู้ไหมว่า สำคัญที่สุดชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยทุกอย่างสำคัญที่ไหนครับ สำคัญที่ไหน สำคัญที่ใจครับผู้หาที่ผูแก่มรณาภาพไปโดนแล้วนะครับ ท่าน สอนไว้เลยนะครับว่าทุกอย่างนี่อยู่ที่ใจครับ ท่านเลยแต่งก่อนมาทุกสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สดใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ ใจเราอยากได้ความทุกข์หรือสุข สุขเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะอย่าท้อ มีอะไรก็เบียร์ได้แต่อย่าเบียร์ มีอะไรก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย ทุกข์อะไรทุกข์ได้แต่อย่าทุกข์ หายอะไรก็หายได้แต่อย่าหาย หายใจกระจายนะครับ